มาดูเพิ่มนะคะ ยางมาเลกรีดตอนเที่ยงค่ะ หลังจากไม่ได้กรีดหลายวันเพราะฝนตก ดูน้ำยางนะคะ หลังจากฉีดน้ำหมักอาจารย์ต้นค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟเลยค่ะ เพราะว่ากรีดตอนเที่ยง มีดแรกนะคะ น้ำยางออกดีมากค่ะ ดูการไหลนะคะ ไปดูอีกสักต้นนะคะ กรีดด้วยมีดนกเงือก มีดแรกค่ะ โอเคค่ะ